ไปต่อกันที่นวัตกรรมค่ะที่ได้รับรางวัลจากงาน i CREATe 2024 ณ นครเซี่ยงไฮ้ได้รับการพัฒนาโดยทีมนักเรียนจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยมโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันและโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาร่วมกันสร้างสรรค์นวัตกรรมช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังผลตอบแทนปัจจุบันค่ะแจกจ่ายฟรีไปแล้วกว่า 1,500 ชุดผ่านการทดสอบจริงและได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องร่วมกับทีมแพทย์และนักออกแบบของเล่นมากกว่า 7 ปีค่ะ โดยมีชื่อนวัตกรรมว่า Happy CP Gloves เป็นถุงมือสานฝันปันสุขสำหรับเด็กที่มีภาวะสมองพิการเชิญรับชมค่ะ
งานนี้เราทำมาตั้งแต่ตอนเราอยู่ป.5 ครับ ก็ เราตอนแรกเนี่ยมันมีงานนวัตกรรมครับเป็นงานชื่อคิโยะฮะตอนนั้นเราก็ ทำแบบ ตอนแรกเราก็เหมือนคุยกันในกลุ่มว่าแบบอยากจะหาคนพิการกลุ่มไหนกันแล้วเราก็ตัดสินว่าแบบเดี๋ยวมาทำเกี่ยวกับ คนพิการเด็กแล้วกันครับเพราะว่าแบบเป็นกลุ่มที่เหมือนถูกมองข้ามฮะที่เราได้ ไอเดียมานะครับก็คือตอนแรกเนี่ยมีผู้ปกครองท่านหนึ่งเขา รู้จักกับ คนท่านหนึ่งชื่อแม่นกครับเขาเป็นคนที่ เหมือนทำศูนย์สอนผู้ปกครองของเด็กพิการทางสมองครับเขาก็ บอก pain point ของเด็กพิการทางสมองมาครับว่ามันมี2อย่างก็คือเรื่องที่มืองอแล้วก็เรื่องที่นิ้วของมือนะครับมืองอแล้วก็เล็บจิกเข้าฝ่ามือทำให้แบบเกิดบาดแผลได้พอเราทราบเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เอาประเด็นนี้ไป brainstorm กันฮะ
Happy CP Glove ก็คือเป็นถุงมือสำหรับเด็กพิการทางสมองนะครับ โดยเรามีไอเดียเริ่มจากว่าเด็กพิการทางสมองครับเขาจะมีอาการที่เราสนใจจะเป็นอาการที่เขา งอข้อมือครับ แล้วก็เล็บของเขาครับจะไปจิกกับตัวฝ่ามือครับทำให้เกิดแผลแล้วก็อับชื้นทำให้เกิดเชื้อราได้ครับ เราก็เลยทำถุงมือที่จะดามให้ ตัวข้อมือเขาขึ้นมาครับ โดยใช้แท่งเหล็กตัวนี้ครับในการดามข้อมือตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะมีตุ๊กตาตรงนี้เพื่อกันไม่ให้เล็บเขาจิกไปที่ฝ่ามือของเขาครับ เราที่เราพยายามอยากออกแบบออกมาให้มันเป็นของเล่นครับ ที่สามารถทำให้ครอบครัวเล่นกับเด็กได้ โดยที่อย่างเช่นเต่าตัวนี้ครับ ก็จะสามารถบีบแล้วมีเสียงได้ครับ ส่วนไก่ก็บีบแล้วจะเป็นไข่ออกมาครับ
อย่างเราเนี่ยมี2ชุดนะครับตอนที่เรา mass ไป2ครั้งครั้งแรกเนี่ยคือเราระดมทุนผ่านมูลนิธิเทใจครับ แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยก็คือมียูนิโคกับปตท.มาช่วยสนับสนุนครับยูนิโคเขาช่วยผลิตให้ครับ แต่ว่าก็อย่างที่ระดมทุนเองเราทำไป 2,000 ชุด ส่วนของยูนิโคกับปตท.ทำไป 1,000 ชุดครับ ก็ถ้าเกิดมีใครสนใจอยากจะมารับถุงมือของเรานะครับก็ติดต่อเรามาทางFacebook Happy CP Glove ได้นะครับก็ ทักแชทมาครับแล้วเดี๋ยวเราจะหาทางเอาไปส่งให้นะครับสำหรับคนที่สนใจที่จะมาร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยสังคมนะครับ ก็ติดต่อมาได้ทาง Facebook Happy CP Gloves นะครับ ก็ทัก แชทมาได้ครับ